5 ชั่วโมง หาได้ประมาณกี่กิโลหอยเสียบเนี่ยค่ะ
ตอนเนี้ยนะ5 ชั่วโมงนี่3-4 กิโลนี่ ยังหายากเลยตอนเนี้ย
อืมใช่
หอยนี่มันคมเหมือนมีดโกนอะมีดโกนหนวดคมแบบไหนอะเปลือกหอยคมแบบนั้นนะครับ
แล้วทำไมเรายังคงหาต่ออยู่อะคะ
มันเป็นอาชีพอะครับ เพราะว่า อยู่ตรงนี้เกิดตรงนี้ แล้วเราก็ทำอยู่ตรงนี้แบบ ถ้าคนไม่มาสัมผัสตรงนี้จะไม่รู้เลยว่า ความยากลำบากเป็นแบบไหน แต่ความภูมิใจมันก็อยู่ตรงที่ว่า เราอยู่ในถิ่นที่พื้นที่บ้านเกิดของเราโดยที่เราไม่ต้อง โยกย้ายไปอยู่ที่ไหน มันเป็นความภูมิใจที่ว่า คนอื่นไม่มีแต่คนเพชรบุรีมีครับผม
ทุกวัตถุดิบอะครับมันกว่าจะได้มามันยากหมดเราที่ผมบอกว่าเราต้องเคารพวัตถุดิบอะครับ
อ๋อพี่เข้าใจแล้ว
เคารพคนทำ เราก็ต้องใช้มันให้อย่างมีคุณค่าที่สุดเราไม่ได้แบบทิ้งขว้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องให้ค่ากับมันที่เยอะๆด้วยครับ
อืมขอบคุณนะคำว่าเคารพวัตถุดิบพี่เพิ่งเข้าใจตอนนี้นี่เอง